Absinthe เรียกว่าเป็นสุดยอดของสุราเมรัยสีมรกตแล้วก็มีหลากหลายฉายาด้วยนะ เช่นเหล้าปีศาจสุราถอนวิญญาณ หรือเทพธิดาสีเขียว คือแต่ละชื่อก็การันตีได้เลยว่าเหล้าชนิดเนี้ยแรงแบบหลุดโลกอะหรือว่าหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลย คือ Absinthe จะอ่านออกเสียงว่าแอปแซงหรือว่า Absinthe เป็นภาษาฝรั่งเศส แต่จะขอเรียกว่า Absinthe แล้วกันนะ เริ่มต้นเผยโฉมในประเทศฝรั่งเศส จากนั้นก็โด่งดังลามไปทั่วยุโรปในปลายศตวรรษที่ 19 ยาวไปถึงต้นศตวรรษที่ 20 ด้วยกระแสปากต่อปากว่าใครก็ตามที่ได้จิบเครื่องดื่มนี้เข้าไป ก็จะทำให้จิตใจเคลิบเคลิ้มสามารถบันดาลความบันเทิงเริงใจให้ได้มากกว่าสุราปกติทั่วไป และมันยังไปกระตุ้นประสาทสัมผัส จนเกิดเป็นภาพจินตนาการดังใจนึกได้อีก และด้วยคุณสมบัติและลักษณะพิเศษของมันนี่แหละ เจ้า Absinthe จึงกลายเป็นที่โปรดปรานของเหล่าบรรดานักกวีแล้วก็ศิลปิน ไล่ไปตั้งแต่นักกวียุคโบฮีเมียน หรือศิลปินผู้ให้กำเนิดศิลปะในรูปแบบ Impressionist อย่างโมเน่ หรือจะเป็นนักเขียนนักประพันธ์วรรณกรรมระดับโลกอย่างเออร์เนสต์ เฮมิงเวย์หรือแม้แต่จิตรกรอย่างปิกัสโซ แต่ที่เป็นที่โจษจันที่สุดในเรื่องของการหลงไหลหรือว่าติด Absinthe แบบงอมแงม ก็ต้องยกให้ Van Gogh ศิลปินเจ้าของภาพวาดระดับโลก ที่ลือกันว่าเขาติด Absinthe นั้นหนักมากถึงขั้นประสาทหลอน จนกระทั่งเขาเฉือนหูตัวเอง มันจะจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาว่ากัน และนี่ก็คือสิ่งที่ผมจะเล่าใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวที่มาที่ไปของเจ้าเหล้า Absinthe นี้ ผมขอเล่าเรื่องโศกนาฏกรรมเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นจากเหล้า Absinthe นี้ก่อน เรียกว่ามันเป็นฟางเส้นสุดท้ายก่อนที่หลาย ๆ ประเทศ จะตัดสินใจจองจำเจ้าเหล้าปีศาจนี้ ยาวนานกว่า100 ปีเลยนะ คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในปลายเดือนสิงหาคมในปี 1905 ในหมู่บ้านเล็ก ๆ ที่เมืองคอมมักนีประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีโลงศพ 3 โลงตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ โลงศพทั้ง 3 โลงมีขนาดที่แตกต่างกัน โลงศพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั้น เป็นโลงศพที่บรรจุร่างของผู้เป็นแม่ โลงศพขนาดเล็กรองลงมาเป็นของลูกสาวโรสวัย 4 ขวบ และโลงศพที่มีขนาดเล็กที่สุดเป็นของลูกสาวคนเล็กที่มีชื่อว่าบรานซ์วัยเพียงแค่ 2 ขวบ โดยก่อนหน้าที่โลงศพทั้ง 3 โลงจะถูกย้ายมาที่นี่ นายจีนแลนเฟลคนงานไร่องุ่นร่างกายกำยำชาวฝรั่งเศส เขากำลังร้องไห้เหมือนกับคนบ้าข้างๆศพทั้ง 3 นี้ ที่ตอนนั้นยังไม่ได้ถูกบรรจุใส่ในโลง โดยนายแลนเฟร้องไห้คร่ำครวญไม่ได้สติ แต่พอจะจับใจความได้ว่า บอกฉันทีฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้ ฉันรักครอบครัวแล้วก็ลูกๆของฉันมาก เขาพูดวกไปวนมาอยู่แบบนี้ แต่ใครที่อยู่ใกล้ๆเขาอ่ะก็คงไม่แปลกถ้าจะได้กลิ่นแอลกอฮอล์ที่อบอวลอยู่บริเวณตัวเขา เพราะก่อนที่จะมาถึงเหตุการณ์เศร้าสลดเนี้ยนายแลนเฟเขาก็ได้เมามาตลอดทั้งวัน โดยเขาเริ่มต้นวันโดยการดื่มเหล้า Absinthe ที่เจือจางในน้ำไป2ช็อตก่อนจะออกไปทำงานที่ไร่องุ่นใกล้บ้าน ในช่วงมื้อเที่ยงจนถึงช่วงบ่ายเขาก็ดื่มไวน์ชนิดเข้มข้นไปอีกรวมๆแล้ว 7 แก้วด้วยกัน และเมื่อถึงเวลาเลิกงานในระหว่างที่เขามุ่งหน้ากลับบ้าน เขาก็ได้แวะร้านกาแฟที่อยู่ระหว่างทาง เพื่อที่จะดื่มกาแฟดำเหมือนตั้งใจจะให้ตัวเองส่างใช่ไหมแต่ไม่ใช่เลย เพราะในกาแฟดำนั้นเขาก็ใส่บรั่นดีเข้าไปอีก และเมื่อเขากลับถึงบ้านคงเดาไม่ยากว่ามาทรงเนี้ยก็ยังไม่น่าจะหยุดแน่นอน เขาก็เลยจัดไวน์ไปอีก 1 ลิตร ในขณะที่ภรรยาของเขาก็มองด้วยสายตาแบบรังเกียจอะจนภรรยาของเขาทนไม่ไหว เรียกเขาว่าเป็นพวก lazy หรือว่าขี้เกียจแต่แลนเฟลก็ได้ตวาดกลับใส่ภรรยาของเขาว่า shut up หรือว่าให้หุบปากซะ ก็เลยเกิดเป็นการโต้เถียงขึ้น ภรรยาก็บอกว่าเก่งจริงก็ทำให้ฉันหุบปากสิ แล้วจู่ๆนายแลนเฟลก็เดินไปหยิบปืนไรเฟิลที่มันแขวนอยู่บนกำแพงบ้าน บรรจุกระสุนไว้พร้อมแล้ว ยิงเข้ากลางหน้าผากของภรรยาเขาโรสลูกสาวคนโตของเขาวัย4 ขวบ พอได้ยินเสียงปืนก็เลยเดินออกมาดู ด้วยความตกใจแล้วก็ความสงสัยว่าไอ้เสียงปืนมันมาจากไหน ทันใดนั้นนายแลนเฟย์ก็ยิงลูกสาวของตัวเองเสียชีวิตไปอีกหนึ่งคน หลังจากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในห้องที่มีเปลของแบรนด์ลูกสาวคนเล็กวัย2 ขวบ คงเดาไม่ยากว่าเขาทำอะไรใช่ไหมเขาก็ยิงเธอเสียชีวิตอีกเช่นกัน คือบางข้อมูลก็บอกว่าหลังจากนั้นนายแลนเฟลก็พยายามที่จะยิงตัวเองตายเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่สำเร็จแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไม คือโศกนาฏกรรมในครั้งนี้มันโหดร้ายมากนะ คือลองจินตนาการดูว่าหมู่บ้านในยุโรปที่ไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบนี้ และยิ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆในชนบทอ่ะ เกิดการสังหารหมู่จากคนในครอบครัวเองเนี่ย คือมันเป็นเรื่องที่โคตรจะไม่ปกติแล้วอะคือเรียกว่ามันยิ่งกว่า Talk of the Town อะคือมัน Shock of the Town เลย คือตามถนนหนทางตามร้านอาหารบาร์เหล้าหรือว่าร้านกาแฟ ชาวบ้านก็พยายามที่จะคุยกันในเรื่องนี้ พยายามที่จะหาทฤษฎีหาสาเหตุ หรือว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุฆาตกรรมหมู่ในครั้งนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นเพราะเหล้าปีศาจเจ้า Absinthe แน่ๆ ที่เป็นสาเหตุให้นายแลนเฟย์นั้นเปลี่ยนจากพ่อผู้รักครอบครัวกลายเป็นปีศาจร้ายสังหารได้แม้แต่ลูกสาวของตัวเอง คือเป็นที่รู้กันว่านายแลนเฟย์เนี่ยดื่มเหล้า Absinthe เป็นประจำอยู่แล้ว หรือว่าจะเรียกว่าติดก็ได้ รวมถึงนายกเทศมนตรีก็ออกมาประกาศอีกว่าเจ้าเหล้าปีศาจ Absinthe เนี่ยเป็นสาเหตุให้เกิดคดีฆาตกรรมนองเลือดหลายๆคดีในประเทศนี้ เหตุการณ์ฆาตกรรมสังหารหมู่นี้กลายเป็นข่าวใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัย ผู้คนเดือดดาลและก็ชี้นิ้วไปที่เจ้าเหล้าสีเขียว Absinthe เหล้าปีศาจ รวมถึงสื่อต่างๆ เรียกการฆาตกรรมครั้งนี้ว่าเป็นการฆาตกรรมของ Absinthe จนเกิดเป็นกระแสต่อต้านเหล้าชนิดนี้ คือไม่ใช่แค่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เท่านั้นนะ แต่มันยังลามไปทั่วยุโรป รวมถึงประชาชนมีการร่วมกันลงชื่อกว่า 80,000 รายชื่อ ภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน เพื่อต้องการให้เจ้า Absinthe เหล้าปีศาจนี้เป็นสิ่งผิดกฎหมายขับมันออกจากประเทศไปซะ คือก็ต้องบอกว่าในปี 1905 ปีที่เกิดเหตุอะ เหล้า Absinthe นั้นเป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความนิยมในกลุ่มคนหมู่มากอยู่แล้ว คือเรียกว่ามีคนที่ได้รับความเดือดร้อนหรือว่าผลกระทบด้านลบจากมันเนี่ยก็เรียกว่าเยอะมาก นายแลนเฟย์ถูกจับดำเนินคดี และต่อมาทนายของเขาก็ได้ประกาศว่าในเคสของเขาเนี่ยเกิดจากการดื่ม Absinthe มากเกินไปจนเกิดอาการประสาทหลอน หรือ Absinthism ซึ่งอาการป่วยเนี้ยณตอนนั้นยังไม่ได้ถูกนิยามทางการแพทย์ จนสุดท้าย 3 วันหลังจากที่การพิจารณาคดีนั้นสิ้นสุดลง นายแลนเฟย์ก็ได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอตัวเองในคุก แต่ในอีกหลายปีต่อมาก็ได้มีนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าวาเลนตินแมกนันอธิบายว่าโรค Absinthism มีลักษณะเฉพาะคือผู้ป่วยจะกระสับกระส่าย สับสน อาจจะมีอาการชักอาการเพ้อและมีอาการประสาทหลอนทั้งทางหูและก็ทางสายตา ซึ่งหมายความว่าบุคคลนั้นบริโภค Absinthe มากเกินไป จนส่งผลให้สภาพจิตใจตามธรรมชาตินั้นเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้เขายังกล่าวอีกว่าผู้ที่เป็นโรค Absinthism มีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรง มีความโกรธและอาการเพ้อที่น่ากลัว ควบคุมไม่ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะยืนยันในกรณีของนายแลนเฟลคือนี่ไม่ใช่เหตุการณ์หรือว่าโศกนาฏกรรมในครั้งแรกนะ ที่เจ้าเหล้าปีศาจ Absinthe เนี่ยโดนกล่าวหาว่าเป็นสาเหตุหรือว่าอยู่เบื้องหลัง แต่เรียกว่ามันเป็นเหตุการณ์ท้ายๆหรือว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายก็ได้ ก่อนที่เจ้าเหล้าปีศาจ Absinthe เนี่ยจะถูกขับไล่หรือว่าถูกแบนออกจากหลายๆประเทศ เรียกว่ายาวนานกว่า100 ปีอ่ะคือตั้งแต่ปี 1905 ไปจนถึงปี 2008 ซึ่งในแต่ละประเทศก็มีช่วงเวลาแบนที่แตกต่างกันนะ แต่จะขอไม่ลงรายละเอียดละกัน แต่นอกจากเรื่องนี้แล้วอ่ะ มันยังมีตำนานความร้ายกาจที่เจ้าเหล้าปีศาจอย่าง Absinthe ฝากไว้กับศิลปินชื่อก้องโลกอย่างแวนโกะไว้อีก ที่เคยถูกลือแบบหนาหูว่าแวนโกะนั้นติดเหล้า Absinthe แบบงอมแงม หนักถึงขั้นประสาทหลอนจนเขานั้นเฉือนหูตัวเองทิ้งอ่ะหลายคนอาจจะคุ้นๆ หรือว่าเคยได้ยินมาบ้าง คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ ในวันที่ 22 ธันวาคมในปี 1888 วินเซนต์แวนโกะขณะนั้นยังเป็นศิลปินที่ไร้ชื่อเสียงเขาก็เช่าห้องราคาถูกอยู่กับเพื่อนศิลปินของเขาที่มีชื่อว่าพอลโกแกงที่เมืองอัลประเทศฝรั่งเศส คือในช่วงเย็นๆทั้งสองก็ออกไปนั่งชิลกันที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง และแวนโกะก็ไม่ลืมสั่งเครื่องดื่มโปรด Absinthe ของเขามาดื่ม พลางเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศในช่วงใกล้คริสต์มาสกับเพื่อนรู้ใจของเขา ดื่มไปดื่มมาสักพักพอตกดึกหน่อยจู่ๆแวนโกะก็คว้าขวดเหล้าปาใส่โกแกง แต่พอข้ามวันแวนโกะตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เขากลับบอกเพื่อนว่าเขาจำเหตุการณ์นี้ไม่ได้เลยโกแกงจึงต้องอธิบายว่าตอนนั้นน่ะตนกำลังจะออกไปเดินเล่นข้างนอก ซึ่งทำให้แวนโกะนั้นหัวเสียมาก เพราะเขาเกลียดการต้องอยู่คนเดียว จนถึงตอนเที่ยงในวันรุ่งขึ้นแวนโกะก็นั่งจิบ Absinthe สีเขียวมรกตอยู่ในห้อง คือเดาว่าเพิ่งตื่นนอนมาก็จัดเลยอ่ะ ในขณะที่โกแกงนั้นออกไปเดินเล่นข้างนอก ดื่มไปดื่มมาจนเขาก็สังเกตเห็นตัวเองว่าเขามีหนวดเคราที่ลุงลังเกินไปแล้ว วินเซนต์แวนโกะลุกขึ้นไปที่กระจกพร้อมกับใบมีดโกน เขาลงมือโกนหนวดอย่างนุ่มนวล ซึ่งมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่มันอยู่ในหัวของเขาตอนนั้นมาก ที่มันเต็มไปด้วยเรื่องราวซับซ้อนอลหม่านมากมาย ราวกับมีพายุหมุนอยู่ในหัวของเขา และเขาก็เริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่ภายหลังเขาเปิดเผยกับจิตแพทย์ว่า มันบอกให้ผมฆ่าโกแกง มันบอกให้ผมฆ่าโกแกง คือเสียงนั้นมันทำให้เขาสับสนถึงขีดสุด บวกกับความมึนเมาแบบเต็มข้อแล้วตอนนั้น เมื่อได้ยินเสียงเพื่อนรักเปิดประตูเข้ามาในห้อง แวนโก๊ะก็ไม่รอช้า พุ่งเข้าใส่ทันที โกแกงก็ตกใจพอเห็นเพื่อนมีอาการคลุ้มคลั่ง แถมยังถือมีดโกนอยู่ในมืออีก สัญชาตญาณก็สั่งให้เขาวิ่ง วิ่งยังไม่คิดชีวิต ในขณะที่แวนโก๊ะก็วิ่งไล่ตามมาติดๆ แต่ก็โชคดีที่แวนโก๊ะนั้นอาจจะเมาหนัก วิ่งไม่ทันคนไม่เมา โกแกงก็เลยรอดไปได้ หลังจากนั้นแวนโก๊ะก็ย้อนกลับมาที่ห้อง และสิ่งที่เขาทำนั้นก็คือ เขาหยิบใบมีดโกนนั้นขึ้นมาแนบที่หู แล้วก็ค่อยๆกดใบมีดที่มันคมกริบนั้นลงไปลงไปลงไป จนใบมีดนั้นมันก็เข้าไปในหูลึกขึ้นลึกขึ้น จนเลือดนั้นไหลออกมาเป็นสายน้ำอะแต่ก็แปลกตรงที่ว่าภายใต้เสียงโหยหวนนั้น เหมือนจะเจือปนความสุขแบบแปลกๆอยู่ในเสียงนั้นด้วย จนสุดท้ายแล้วหูเขาก็ขาดออกมา และเขาก็นำหูที่ว่าเนี้ยไปให้กับหญิงขายบริการ หรือบ้างก็ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่แม่บ้านในซ่อง แต่ก็คือเป็นผู้หญิงที่เขามีใจให้นั่นแหละ แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าภายหลังมีนักประวัติศาสตร์ออกมาแย้งว่าที่แวนโก๊ะตัดหูตัวเองนั้น อาจจะไม่ได้เป็นสาเหตุมาจากการดื่ม Absinthe อย่างเดียว คือมันอาจจะมีสาเหตุอื่นๆ รวมอยู่ด้วย คือฟังมาถึงตรงนี้ก็พอจะรู้แล้วแหละว่าไอ้เจ้าเหล้า Absinthe เหล้าปีศาจเนี่ยมันคงจะเป็นเหล้าที่แรงมากๆ แต่นอกจากแอลกอฮอล์แล้วว่ามันน่าจะมีอะไรที่เป็นส่วนผสมอยู่ในเหล้า Absinthe นี้แน่ๆ แต่มันคืออะไรเดี๋ยวมาว่ากัน ทีนี้ลองมาฟังประวัติศาสตร์หรือว่าที่มาของเจ้าเหล้า Absinthe นี้กันบ้าง ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ได้เลวร้ายหรือว่าเป็นเหล้าปีศาจตั้งแต่กำเนิด คือย้อนกลับไป 1,550 ปีก่อนคริสตกาล ชาวอียิปต์เป็นชนชาติแรกที่นำเจ้าต้น wormwood สมุนไพรที่ขึ้นเป็นพุ่มเตี้ยๆกลางป่าลึกมาใช้เป็นยารักษาโรค ลำต้นและดอกของมันมีสรรพคุณมากมาย ช่วยรักษาโรคตับแก้อาการซึมเศร้า บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และเพิ่มความต้องการทางเพศ คือเรียกว่าแทบจะครอบจักรวาลอยู่แล้ว และไม่นานไอ้วัฒนธรรมการรักษาเนี่ยก็แพร่ไปสู่แผ่นดินกรีก ซึ่งพวกเขานำดอก wormwood ไปสกัดเป็นน้ำมันมาใส่ในเครื่องดื่ม และเรียกพืชชนิดนี้ว่า Artemisia absinthium จนต่อมาข้ามมาในปีคศ 1792 ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นายแพทย์ชาวฝรั่งเศสที่ชื่อว่าดร.ปีแอร์ ออดิเน่ที่เขาเปิดคลินิกอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ เกิดเป็นความคิดว่าอยากจะทำเครื่องดื่ม บำรุงสุขภาพให้กับผู้ป่วยของเขา โดยมีโจทย์ว่าเครื่องดื่มเนี้ยจะต้องรักษาได้หลายโรค คือหลังจากที่เขาทำการทดลองอยู่พักใหญ่อะเขาก็ไปเจอกับไอ้เจ้าดอกเวิร์มวูดโดยบังเอิญ และไม่นานการคิดค้นเมนูสุขภาพของเขาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จ โดยมีเจ้าสมุนไพรพันปีเนี่ยเป็นตัวชูโรง และดรปีแอร์ก็ตั้งชื่อเครื่องดื่มของเขาว่า Absinthe ต่อมาสูตรของเครื่องดื่ม Absinthe เนี่ยก็ถูกถ่ายทอดให้กับ 2 พี่น้อง Herriot Sister และเจ้าเครื่องดื่มสีมรกตนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับพวกเธอ และเมื่อเห็นช่องทางทำธุรกิจ นายทหารยศพันตรีนามดูบี้ปีแอร์จึงขอเข้าซื้อสูตรของ Absinthe ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนสูตรเล็กน้อย ใส่แอลกอฮอล์เพิ่มขึ้น ปรับแบรนด์ให้เป็นเครื่องดื่มสุรา และลงทุนเปิดโรงกลั่น Absinthe แห่งแรกของโลก ตั้งชื่อตามตัวเขาเอง โดยมีลูกชายแล้วก็ลูกบุญธรรมนั้นเป็นลูกมือ ในส่วนของกรรมวิธีการผลิต Absinthe นั้น เริ่มจากการรวบรวมส่วนผสมที่มีเกือบ 10 ชนิด โดยส่วนผสมหลักก็จะเป็นดอกเวิร์มวูดโป๊ยกั๊กเขียว และเม็ดยี่หร่าและสมุนไพรอีกหลายสิบชนิดที่มีผลต่อระบบประสาท เรียกว่ากิจการเหล้า Absinthe ของครอบครัวดูบี้เนี่ยก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ซื้อสูตรมาเพียงแค่ 9 ปี คือในปี 1805 นายพันตรีดูบี้เขาก็ได้ส่งลูกชายบุญธรรมไปเปิดโรงกลั่นอีกแห่งในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งนั่นนับว่าเป็นการเดินทางครั้งแรกของเจ้าเหล้าสีมรกต Absinthe นี้ และก็ต้องบอกแบบนี้เลยว่าเจ้าเหล้า Absinthe ก็ลงหลักปักฐานอย่างมั่นคงเลยล่ะในประเทศฝรั่งเศส คือแม้ว่าฝรั่งเศสจะขึ้นชื่อในเรื่องไวน์ใช่ไหม แต่ความนิยมของคนในตอนนั้นน่ะมันก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนไป คือว่ากันว่าในสมัยนั้นน่ะหากมีใครไปเดินสำรวจตามบาร์สิ่งที่จะเห็นก็คือผู้คนนั่งเงียบๆอยู่กับตัวเอง ในมือมีเครื่องดื่มสีเขียวมรกตนี้ ค่อยๆจิบค่อยๆจิบพร้อมกับดวงตาที่มันเลื่อนลอย นั่นคือสุนทรียะในการเสพเหล้า Absinthe นั่นเอง คือวิธีการดื่มเหล้า Absinthe เนี่ยมันก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือไม่ใช่สักแต่ว่าเทใส่แก้วแล้วก็ดื่มมันเคือกๆเข้าไปแบบเหล้าทั่วๆไปอะนะ การดื่มเหล้า Absinthe นั้นมันคือพิธีกรรม มีอุปกรณ์ มีการรอคอย และที่สำคัญก็มีคลาส อุปกรณ์มันก็จะมีจอกสำหรับดื่มเจ้า Absinthe โดยเฉพาะ มีช้อนที่ฉลุลวดลายสวยงาม และก็ต้องมีน้ำตาล1ก้อนและหัวใจสำคัญในการดื่ม Absinthe ก็คือถังใสทรงกลมที่ภายในบรรจุน้ำเย็นจัด ผู้ดื่มก็จะเทเหล้า Absinthe ลงไปประมาณ 1 ใน 5 ส่วนของจอก นำช้อนมาวางพาดแล้วก็วางน้ำตาลลงบนช้อน ก่อนที่จะเปิดก๊อกให้น้ำค่อยๆหยดออกจากโถลงบนน้ำตาล และเมื่อน้ำตาลละลายหยดลงไปในจอก สีของ Absinthe ก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวใสกลายเป็นเขียวข้น ส่งกลิ่นหอมอโรมาออกมา ราวกับปลดปล่อยเทพพยดาออกมาจากเหล้า ว่ากันว่าในแต่ละจิบของ Absinthe นั้น คือความร้อนแรงที่แฝงไปด้วยความซับซ้อน รวมถึงสมุนไพรหลากหลายชนิด ก็ส่งรับกันอย่างรื่นรมสวยงาม คือมันฟังดูน่าจะเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อใจมากๆอ่ะ หากมันไม่มีสารตัวหนึ่งที่มัน สามารถเข้าถึงจิตใจส่วนลึกของมนุษย์ ซึ่งสารที่ว่านั้นมีชื่อว่าทูโจน ซึ่งมันก็คือสารเจ้าปัญหานี่แหละ คือไอ้เจ้าสารทูโจนเนี่ยเรียกว่ามันเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยสำหรับ Absinthe จากการทดลองในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 ก็พบว่าเวลาดื่มเจ้าสารนี้เข้าไปมันมีผลทำให้เกิดอาการประหลาดขึ้น คือในทฤษฎีของบุคลิกภาพของซิกมันฟลอยด์กล่าวไว้ว่า ในตัวเราทุกคนจะมีบุคลิก 3 อย่าง คือ ID Ego และ Super Ego คือ ID มันคือสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ มันคือวิธีที่เราตอบสนองต่อสิ่งเร้า สิ่งยั่วยุ อย่างเป็นธรรมชาติ หรือจิตใต้สำนึกนั่นเอง โดยมากจิตใต้สำนึกของเรามักจะตอบสนองอย่างรุนแรงกับสิ่งต่างๆ เช่นการยั่วยวนทางเพศ การถูกด่าว่าที่ทำให้เราโกรธ หรือการถูกทำให้อับอาย แต่สิ่งที่มันคอยยั้งเราไว้ไม่ให้เกิดเหตุร้ายก็คือเจ้าอีโก้ ที่มันมีหน้าที่คอยควบคุมพฤติกรรมของเราให้เป็นไปตามครรลองของสังคม อยู่ในกฎเกณฑ์ และกดเจ้า ID ให้ลึกลงไปสุดใจ แต่สิ่งที่เจ้า Absinthe นั้นทำก็คือทำลายอีโก้ของมนุษย์ไปจนหมดสิ้น หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือไม่มีตัวที่จะมาควบคุม หรือว่ากดเราลง เวลาที่เราเกิดอาการโกรธ หรือว่าโดนยั่วยุ และในขณะเดียวกันไอ้เจ้าสารทูโจนเนี่ยมันก็ยังมีฤทธิ์ทำให้ประสาทหลอน ซึ่งจุดนี้เองทำให้เหล่าบรรดาศิลปินชื่อดังของโลกนั้น ชื่นชอบในตัว Absinthe เป็นพิเศษ โดยอ้างว่ามันเป็นตัวช่วยในการสร้างสรรค์งาน คือในรูปภาพหลาย ๆ รูปของศิลปินในยุคนั้นน่ะ ก็มักจะเห็นขวดเหล้า Absinthe หรือว่าอุปกรณ์หรือว่าพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เนี้ยปรากฏอยู่ในภาพเขียนอยู่บ่อย ๆ แต่ในอีกด้านหนึ่งเหล้าปีศาจนี้ก็ดึงความจริงแท้ออกมาจากมนุษย์ได้อย่างน่ากลัว มันคือเครื่องจับเท็จในรูปแบบของของเหลว ว่ากันว่าถ้าเราอยากรู้ตัวตนที่แท้จริงของใคร จงให้เขาดื่ม Absinthe แล้วถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ยมีขายไหม ก็ต้องบอกว่ามี คือหลังจากที่โดนแบนไปกว่า100 ปีอ่ะ คือในปัจจุบันไอ้เจ้าเหล้า Absinthe ยุคใหม่เนี่ยก็ถูกลดปริมาณสารเจ้าปัญหาก็คือทูจัน เพื่อให้มันปลอดภัยกับผู้ดื่มมากขึ้น คือหลายคนเขาก็หันมาบริโภคมันเพื่อสุขภาพ คือเรียกว่าปีศาจเขียวตนเนี้ยถูกมาจับแต่งตัวใหม่ แต่จะถึงอย่างไรก็ตามอ่ะไม่ว่าจะเหล้าชนิดไหนๆ คือถ้าดื่มเยอะๆจนเมาอ่ะ มันก็สามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นปีศาจหรือก็เป็นสาเหตุให้เกิดเป็นโศกนาฏกรรม ไม่ว่าจะตั้งใจหรือว่าไม่ได้ตั้งใจอย่างที่พวกเรารู้กันดีอ่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดใน episode นี้ ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันนะ แล้วถ้าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ กลับมาเจอกันใหม่ได้ใน The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระ วันนี้ขอบคุณทุกคนมาก